ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ลองสาธิตวิธีการปรับ เอฟเฟกต์นะครับ Korg รุ่น A5 นะครับก็ ผมก็ชอบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเพิ่งมีโอกาสได้ครอบครองก็ผ่านมา เกือบ 20 ปีนะครับ ทีนี้ก็มีคนสงสัยนะครับว่าเวลาเราจะปรับ เพื่อเป็นแบงค์ของ User เนี่ยทำอย่างไร ก็เดี๋ยวจะใช้วิธีแบบสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดการปรับเนี่ยเดี๋ยวเรา ลองไปศึกษานะครับว่าเราชอบแบบไหน อันดับแรกนะครับถ้าเราอยากจะปรับ เจ้าตัวนี้นะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ไปที่แบงค์ที่1นะครับจะเป็นเลข1นะครับสไลด์ แบงค์ที่2ถึง6เนี่ย มันจะเป็นแบงค์ preset นะครับ นี่เขาจะบอกไว้นะครับ2ถึง6เป็น preset 1เป็น user ครับ ส่วนตรงนี้ มันจะอยู่ตำแหน่งโปรแกรมนะครับ เดิมๆจะเป็นตำแหน่งโปรแกรม ทีนี้ถ้าเราจะปรับเนี่ยเราก็ ต้องกดตรงนี้นะครับให้มันเป็น manual หรือ edit นะครับ ทีนี้เวลาเรากดไปปุ๊บเราก็จะเห็นละว่า เอฟเฟกต์ของเราเนี่ยที่เราปรับไว้เมื่อกี้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ก็ตัวแรกนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ ตัวที่2เป็น distortion เราไม่ได้เปิดนะครับ คอมเพรสเซอร์เราปิดก็ได้นะครับ distortion นะครับที่3เป็น T-band EQ ที่4เป็น Chorus Flanger ส่วนโมดูลที่5ที่เราเปิดนะครับเป็น Reverb Delay ทีนี้เราต้องการจะปรับเปิดปิดอะไรนะครับก็เลือกเอานะครับอย่างคอมเพรสเซอร์เราต้องการเปิด ก็กดเปิดนะครับ แล้วก็ distortion จะเปิดไหมเปิดก็กดเปิดนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะปรับ เนี่ย1ใน 6 F 5 5 Effect นะครับที่เราเปิด สมมุติว่าค่า distortion เนี่ยเรายังไม่พอใจเราก็เลื่อนมา ตำแหน่งที่2นะครับตัวสีแดงตัวแรกเป็น compressor นะครับ ถ้าเราจะปรับ compressor เราก็ดูนะครับว่า compressor เราให้ดูแถวนี้ มี send นะครับกับ attack เท่านั้นกับ level นะครับเราก็ปรับตามเขาก็จะมี2ปุ่มนี้นะครับ ที่มันมีผล เห็นไหมฮะตัวเลขวิ่งแล้ว อันนี้ attack นะครับ ใครชอบแบบไหนไปปรับเอานะครับอันนี้ก็ย่อๆนะครับจะไม่ปรับละเอียดส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น level ของทุกเอฟเฟกต์นะครับนี่นะครับตัวนี้เป็น master ว่าจะเอาดังเบาแค่ไหนนะครับ สมมติปิดคอมเพรสเซอร์ ต้องการปรับ distortion หรือ overdrive เราก็เลือกลงมานะครับ ปึ๊บอันที่2ก็จะเป็นอันนี้กล้องไม่โฟกัสนะครับเป็น distortion overdrive ก็จะเป็น อันนี้นะครับที่เป็นเปิดปิด เราจะปรับอะไรบ้าง ดูที่ตรงนี้นะครับ ดูที่โหมดของมันนะครับ 1 2 ก็ โหมด 1 จะเป็น distortion นะครับ เปิดเสียงนิดนึง ครับ ส่วนโหมด 2 โหมด 2 จะเป็น overdrive นะครับ นี่เป็นโหมดเสร็จแล้วเป็น drive เราจะเลือก ปุ่มนี้นะครับเป็น drive จะเลือกเท่าไหร่นะครับ 0 ไม่ดังนะครับ 7 8 9 10 11 ได้ถึง 15 นะ สมมติเลือกเป็น distortion นะครับสะใจหน่อย ครับ ตัวต่อมาเป็นโทนครับ นะครับ ถ้าเป็น overdrive distortion ตัวนี้จะเป็นโทน ทุ้มแหลม 0 จะเป็นทุ้ม 15 จะเป็นแหลม ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นเลเวลนะครับ เหมือนเดิม ครับ ตัวที่ 3 T-band EQ ก็เหมือนเดิมฮะ อันนี้จะไม่ปรับให้ดูนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นเบสนะครับ ตามเขาบอก เราให้ดูตามแถวของมันนะครับ ปุ่มที่ 2 เป็น mid frequency นะครับ ก็ ปรับ ความถี่ของเสียงกลาง อันนี้ก็เป็น mid นะครับ treble ครับ ตัวต่อไป Chorus Flanger ก็เหมือนกันครับ 1 มี 5 โหมดนะครับ เราก็ไปดูว่าโหมดไหนเป็นอะไร ก็ดูจากตรงนี้นะครับ โหมด 1 2 เป็น Flanger 3 4 Chorus โหมด 5 เป็น Slapback อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ต่อไปเป็นเลข 5 Reverb Delay Reverb Delay ก็มีอะไรบ้างนะครับ 1 เป็น Hall 2 เป็นEnhance Hall N Hall นะครับ 3 เป็น Room 4 เป็น Plate 5 เป็นLive Stage นะครับ 6 เป็น Echo Reverb 7 เป็น Delay ครับ ส่วน 6 เป็น Utility ก็มี Noise นะครับ เป็น Noise Level กับ Master นะครับ เป็น Noise Gate Utility จะเป็น Noise Gate นะครับ ปรับที่ 2 ปุ่มนี้เท่านั้นนะฮะ ก็ ลองลด ครับ ปรับไปเยอะ Noise ก็เงียบแต่หางเสียงจะหายนะครับ ก็อันนี้ผมจะเปิดปิดหมดเลยนะครับ ไม่ใช้ สมมุติเราปรับเสร็จแล้วเราต้องการเซฟ ก็กด write ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเซฟให้เรา 2 ทีนะครับ 2 ที กลับมาที่ตำแหน่งหนึ่ง กลับมาที่โปรแกรมครับ เป็นเสียงที่เราปรับไว้เมื่อกี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเสียงจากแบงค์ ของโรงงานนะครับ preset เนี่ยสมมติเราชอบเสียงนี้มากกว่า เบาเสียงนะครับเบาเสียงหน่อย บอกโอ้ยเสียงนี้โหดกว่าอยากได้เสียงของโรงงานมาใช้เราทำยังไง เราก็ปรับกดที่นี่นะครับ write เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนแบงค์นะครับ เลื่อนไปแบงค์เราว่าจะเอาไว้ที่ไหนผมจะเอาไว้ที่นี่นะครับ ผมจะเอาไว้ที่นี่ตัวที่เราปรับไว้เมื่อกี้แล้วไม่สะใจนะครับแล้วกด write อีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะดึงมาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมเคยปรับไว้อันนี้เป็นเสียงจากโรงงานที่เราเซฟมาเมื่อกี้ ไม่มานะครับโทษทีโทษทีเอาใหม่นะฮะ ปึ๊บ ถ้าเราชอบเสียงนี้นะครับ กดไลค์ ต้องแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ขออภัยนะครับก็ ถ้าเราจะเลือก เอาใหม่นะครับถ้าเราจะ copy จากpreset มาใช้ preset โรงงาน สมมติ preset โรงงานเสียงนี้นะครับ เสียงนี้ก็ได้นะครับ จะได้ต่างจากเมื่อกี้เราต้องการเสียงนี้ไปใช้ เรากด write ทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กดมาไว้เราต้องการไว้ที่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่5กด write แล้วก็เลื่อนไปที่ ตำแหน่ง preset user นะครับ มันจะก๊อปมาให้เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้ก็อาจจะมีผิดบ้างนะครับก็ไม่อยากจะอัดใหม่นะครับเพราะว่ามันอัดไปเยอะแล้วก็อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับข้อดีของเขาที่ผมชอบเลยนอกจากเสียงที่เป็นอนาล็อกธรรมชาติแล้วก็ นี่ครับ มันมี gain input ให้เราครับ ถ้าเกิดเสียงกีตาร์เราอิ่มไม่พอเราปรับ gain input ได้แต่เราต้องดูที่นี่ด้วยนะครับปรับเยอะไปปุ๊บถ้า peak มันขึ้นเสียงมันจะแตกเสียง clean มันจะแตกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เนี่ยสังเกตดูถ้ากลับปรับ gain input เยอะไป นะฮะ ไฟจะขึ้น ถ้าเปิดเสียง clean เสียง clean มันจะแตกนะครับ ตัวเป็นเสียงบายพาสนะครับ ตัวนี้ บายพาสก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนอันนี้เป็นปุ่ม output ก็เป็น master level ธรรมดา ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จบแล้วครับ 10 นาทีแล้ว